แนะนำไฟเดย์ไลท์ของ TOYOTA HILUX CHAMP นะครับ นี่สตาร์ทรถนะครับ สังเกตว่าถ้าเรายังไม่ปลด เบรกมือนะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไม่ปลดเบรกมือนะครับ ไฟเดย์ไลท์จะไม่ติดครับ อันนี้เป็นเบรกนะครับ ปลดเบรกมือไฟเดย์ไลท์จะติดนะครับ สังเกตนะครับ ด้านหน้านะครับ ถ้าดึงขึ้น ระดับรถ ก็จะดับปกตินะครับ สตาร์ทรถนะครับ เบรกมือดึงอยู่นะครับ เบรกมือยังค้างอยู่นะครับ ปลดเบรกมือนะครับ ไฟเดย์ไลท์ก็จะติดนะครับ ปลดเบรกมือ หลังจากปลดเบรกมือไฟเดย์ไลท์จะติดนะครับ อ่า ดับเครื่อง ดึงเบรก